พี่ๆเสียงเด็กร้องไห้ เสียงใหญ่มากเลยพี่ๆน่าจะเป็นเสียงของเด็กผู้หญิงนะ รู้สึกว่าจะอยู่ใกล้น้องจอยมากๆเลยนะ วิญญาณน้องเขานะเผื่อว่าเขาจะมาสื่ออะไรให้น้องจอยเห็นหรือเปล่านะ เงียบไปแล้วนะ นี่ ตรงนี้แหละ ไม่ได้ ตอนเนี้ย นี่เขาเอาศพเด็กมาฝังเนี่ยก็คืออยู่ใน อันนี้ไผ่หนามนะพี่ๆนะ ไผ่หนามทั้งสองด้านเลยนะ ตรงนี้ก็เป็นลำเป็นน้ำนะ เสียงอีการ้องทักด้วยพี่ๆน้องจอยก็เดินทางมาท้ายไร่เนี่ยก็คือลึกมากเฮ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ป้าน้าอาพี่พี่ FC ทุกๆคนเลยนะคะ พบกับน้องจอยอีกแล้วนะคะ เช่นเคยจากช่องจอยเดินป่าหากินนะคะพี่ๆวันนี้เนี่ยน้องจอยเนี่ยก็คือจะมาพิสูจน์ดวงวิญญาณที่คืนนั้นน่ะน้องจอยมาพิสูจน์เนี่ยดวงวิญญาณที่น้องจอยได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้นะคะพี่ๆนะที่น้องจอยไปหาเด็กอะค่ะหาศพเด็กที่ฝังอยู่ท้ายไร่นะคะพี่ๆน้องจอยรู้แล้วว่าตรงนั้นน่ะมันไม่ใช่ที่ฝังศพเด็กนะคะที่น้องจอยเล่าวันนั้นเนี่ยก็คือที่น้องจอยไปเนี่ยยังไม่รู้ว่าจุดเกิดเหตุเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะพี่ๆนะรอบนี้น้องจอยรู้แล้วนะคะพี่ๆนะว่ามันอยู่ตรงไหนนะครั้งเนี้ยน้องจอยก็เลยจะเข้าไปพิสูจน์อีกครั้งเพราะว่าไอ้เจ้าของไร่เนี่ยบอกน้องจอยว่าสถานที่ตรงนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ ถึงว่าน้องจอยไม่ได้ยินเสียงเด็กเลยนะคะพี่ๆนะแต่ได้ยินเสียงผู้หญิงแต่ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็คือยังไม่มาให้ความฝันน้องจอยเลยนะคะพี่ๆนะแต่รอบเนี้ยเราจะมาสถานที่ที่แบบมีศพเด็กฝังอยู่นะคะเราจะไปพิสูจน์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเราจะเจอกับศพเด็กตรงนั้นหรือเปล่านะก่อนที่พี่ๆจะเข้าไปรับชมคลิปน้องจอยเนี่ยน้องจอยรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องจอยด้วยนะคะทุกครั้งที่มีโฆษณานะคะพี่ๆนะรบกวนพี่ๆเนี่ยอย่ากดข้ามนะเพื่อเป็นการ support น้องจอยอีกช่องทางหนึ่งนะพี่ๆนะ ไปค่ะพี่ๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะไปพิสูจน์ดวงวิญญาณเด็กที่ฝังอยู่ท้ายไร่กันนะคะพี่ๆรอบนี้ก็คือ เจ้าของไร่เนี่ยชี้ให้น้องจอยเห็นเลยนะว่าอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวรอบนี้น้องจอยจะไปก็คือจะลองไปพิสูจน์ดูนะพี่ๆนะจะลองไปนั่งสมาธิตรงใต้ต้นไม้ตรงนั้นดูนะพี่ๆนะไปค่ะพี่ๆนี่นะคะพี่ๆนะ ก็คือที่มีการมาฝังศพเด็กเนี่ยก็คือตรงเนี้ยมันจะเป็นพวกไม้ไผ่เลยนะ แล้วก็เจ้าของไร่ก็มาชี้ให้น้องจอยเลยนะ นี่ ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้เลยนะพี่ๆนี่ นี่นะคะพี่ๆนะ ได้มีการฝังศพเด็กไว้ตรงนี้นะคะพี่ๆนะ เดี๋ยวน้องจอยเนี่ย ฝังไว้ตรงไหนสักที่หนึ่งเนี่ยแหละ ตรงนี้แหละ ไม่รู้ว่าน้องจอยจะเดินเหยียบหรือเปล่านะพี่ๆนะ นี่น้องจอยคิดว่าน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละนะพี่ๆนะ นี่นะคะพี่ๆนะ ก็คือมีการมาฝังศพเด็กใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้เลยนะพี่ๆนะ ตรงนี้ก็เต็มไปด้วยไม้ไผ่ไม้หนามนะพี่ๆนะ ตรงนี้ก็เป็นแม่เป็นก็คือเป็นน้ำนะพี่ๆนะ แต่น้ำเนี่ยไม่ค่อยน่าเล่นเลยนะพี่ๆ เนี่ยตอนเนี้ยน้องจอยมาพิสูจน์เนี่ยตอนเนี้ยก็คือลมพัดแรงมากๆเลยนะ พี่ๆเสียงเด็กร้องไห้ เสียงใหญ่มากเลยพี่ๆ น่าจะเป็นเสียงของเด็กผู้หญิงนะ รู้สึกว่าจะอยู่ใกล้น้องจอยมากๆเลยนะ ตอนเนี้ยก็คือน้องจอยอยู่เนี่ย อยู่ในป่าเลยนะพี่ๆนะ อยู่หลังท้ายไร่ของลุงเขาเลยนะ ไม่รู้ว่าในกล้องได้ยินหรือเปล่านะ แต่น้องจอยนี่ได้ยินเสียงชัดมากๆเลยนะ เอาแบบนี้ละกัน เดี๋ยวน้องจอยเนี่ย จะนั่งสมาธินะ เพื่อสื่อกับดวงวิญญาณเด็กตนนั้นนะพี่ๆนะ ร้องไห้ไม่หยุดเลยพี่ๆ เอาแบบนี้ละกันนะพี่ๆนะ เดี๋ยวน้องจอยจะตั้งกล้องแล้วก็นั่งสมาธินะ ตรงนี้ก็เป็นที่ที่แบบเสียงร้องแบบน่าสงสารมากเลยพี่ๆ น่ากลัวมากด้วย เดี๋ยวน้องจอยจะตั้งกล้องก่อนนะ แล้วก็นั่งสมาธิเผื่อว่าจะสื่อกับดวงวิญญาณน้องได้นะ เด็กคนนั้นได้นะ นี่นะคะ ตอนนี้น้องจอยก็ตั้งกล้องเสร็จแล้ว เดี๋ยวน้องจอยเนี่ยจะนั่งตรงนี้เลยนะ นั่งสมาธินะ เพื่อดวงวิญญาณน้องเขานะ เผื่อว่าเขาจะมาสื่ออะไรให้น้องจอยเห็นหรือเปล่านะ ตอนนี้นี่น้องจอยเนี่ยได้ยินแต่เสียงร้องไห้นะ เหมือนเสียงเด็กผู้หญิงนะพี่ๆเท่าที่ได้ยินมาเนี่ย ตอนนี้ก็ลมก็ไม่พัดเข้ามาเลยนะพี่ๆ เหมือนเมื่อกี้ลมจะพัดเข้ามานะ ตอนนี้ไม่มีลมเลยนะ ก็คือลมนิ่งมากเลยนะ ใช่ดวงวิญญาณเด็กที่โดนฝังตรงนี้ไหม น้องเขาน่าจะพูดไม่ได้หรือเปล่า น้องจอยยิ่งถามเขาก็ยิ่งร้องนะพี่ๆนะ เสียงเริ่มจะเบาลงแล้วนะพี่ๆ เสียงเริ่มเงียบไปแล้วนะ ตอนนี้ได้ยินแต่เสียงต้นไม้หล่นต้นไม้หักนะพี่ๆ ไม่รู้ว่าในกล้องเนี่ยได้ยินหรือเปล่านะ เสียงเงียบไปแล้วนะพี่ๆนะ อุ้ยเสียงอีการ้องทักแล้วพี่ๆ น้องเขาน่าจะเงียบไปแล้วนะ นี่ ตรงนี้แหละที่มีการได้มาฝังศพเด็กไว้นะพี่ๆ เท่าที่น้องจอยสัมผัสเนี่ยก็คือ เหมือนน้องเขาเนี่ยก็คือร้องอย่างเดียวเลยนะพี่ๆนะ ก็คือเท่าที่ถามเนี่ย เท่าที่ได้ยินมาเนี่ยก็คือได้ยินแต่เสียงเด็กร้อง ถามอะไรก็ไม่ตอบนะ ไม่รู้ว่าน้องเนี่ยก็คือพูดไม่ได้หรือเปล่าหรือว่ายังไงเนาะ นั่นพี่ๆได้ยินไหมเสียงหวนเลยอะ เมื่อกี้อีการ้องทักด้วยนะพี่ๆ แล้วก็เหมือนเมื่อกี้ลมจะพัดต้นไม้ก็ได้ไม่รู้ว่าในกล้องเนี่ยได้ยินเสียงต้นไม้หรือเปล่านะก็คือเสียงต้นไม้กิ่งไม้หักมั่งลม เมื่อกี้เหมือนลมแบบไม่พัดเลยนะ ตอนนี้สถานการณ์เนี่ยตึงเครียดนะเอาแบบนี้ละกันเดี๋ยวน้องจอยเนี่ย ตอนนี้ก็คือ เฮ้ย ใช้ศพเด็กที่อยู่ตรงนี้ไหม ใช้ดวงวิญญาณเด็กที่โดนฝังตรงนี้หรือเปล่า ไม่มีเสียงตอบรับนะพี่ๆนะ เอาแบบนี้เดี๋ยวน้องจอยเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้ ตอนเนี้ย นี่เขาเอาศพเด็กมาฝังเนี่ยก็คืออยู่ใน อันนี้ไผ่หนามนะพี่ๆนะ ไผ่หนามทั้งสองด้านเลยนะ ตรงนี้ก็เป็นลำเป็นน้ำนะ เสียงอีการ้องทักด้วยพี่ๆน้องจอยก็เดินทางมาท้ายไร่เนี่ยก็คือลึกมากเฮ้ย เหมือนเราจะกลับเนี่ยก็คือเหมือนน้องจะแบบ ทำเสียงขึ้นมาให้น้องจอยกลัวนะแต่น้องจอยไม่กลัวนะเท่าที่ได้มีการสัมผัสกับดวงวิญญาณเท่าที่ผ่านมานะ เหมือนดวงวิญญาณเนี่ยต้องการให้เรากลัวนะ เอาแบบนี้เดี๋ยวน้องจอยเนี่ย เท่าที่สัมผัสเนี่ยไม่เห็นอะไรแล้วนะไม่ได้ยินอะไรแล้วนะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางกลับกันก่อนนะพี่ๆนะ ตอนนี้น้องจอยเนี่ยก็คืออยู่ใต้ต้นไม้ที่มีการฝังศพเด็กตรงนี้นะ ก็คือเมื่อกี้น้องจอยก็ได้ยินเสียงแบบ นั่น เสียงอีการ้องทักด้วยนะพี่ๆนะ น้องจอยก็ นั่น ไม่รู้ว่าในกล้องได้ยินหรือเปล่านะพี่ๆนะเดี๋ยวน้องจอยเนี่ยจะเดินทาง กลับก่อนอุ้ยพี่ๆ ก็คือกลางวันแสกๆเลยนะดูดิ เหมือนแบบเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงคนเฟี้ยงหินด้วยนะพี่ๆนะ ตอนช่วงอีการ้องทักจบเนี่ย เอาแบบนี้ละกันเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันก่อนนะพี่ๆนะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยเราจะมาถ่ายตรงนี้เป็นช่วงมืดๆนะเผื่อว่าจะได้เจอดวงวิญญาณเด็กตัวเป็นก็คือเป็นตัวเป็นตนขึ้นมานะพี่ๆนะ ถ้าพี่ๆคนไหนเนี่ยชอบคลิปนี้น้องจอยรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องจอยด้วยนะคะวันนี้เนี่ยน้องจอยก็ได้มาพิสูจน์แล้วนะวันนี้ได้ยินเสียงเด็กก็คือน่าสงสารนะพี่ๆนะร้องไห้ก็คือ น้องจอยพยายามสื่อแล้วนะแต่ก็คือไม่มีเสียงพูดหรือว่าอะไร เนี่ยเท่าที่น้องตอนนี้น้องจอยสัมภาษณ์อยู่เนี่ยก็คือได้ยินเสียง ไม่รู้ว่าได้เห็นหรือเปล่านะมีเหมือนมีคนหรืออะไรก็ไม่รู้นะ ปาหินลงน้ำนะพี่ๆ เนี่ยเสียงเหมือนมีเด็กมีคนเดินด้วยนะ ทั้งที่น้องจอยก็แบบอยู่เฉยๆนะพี่ๆนะ เดี๋ยวน้องจอยเอาแบบนี้แล้วกันเฮ้ย นั่น ตอนนี้ลมก็เริ่มพัดแล้วนะพี่ๆสถานการณ์เนี่ยก็คือ น้องเขาน่าจะเฮี้ยนด้วยแหละนะพี่ๆนะ นี่ได้ยินเสียงเด็กด้วยพี่ๆ เหมือนแบบเห็นได้ยินเสียงเฮ้ย ต้นไม้หักอะไรก็ไม่รู้นะพี่ๆนะ เอาแบบนี้นะพี่ๆนะ เดี๋ยวน้องจอยเนี่ยจะเดินทางกลับก่อนนะพี่ๆนะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยน้องจอย ไม่รู้ว่าเสียงอะไรเยอะแยะเลยนะพี่ๆนะ เอาแบบนี้นะคะพี่ๆนะเดี๋ยวเอาแบบนี้ ตอนนี้สติน้องจอยเริ่มจะหลุดแล้วนะนอกจากได้ยินเสียงคนเฟี้ยงของใส่แล้วก็ต้นไม้หักแล้วก็เสียงเด็กเสียงคนเดินตลอดเลย เหมือนแบบ ไม่นิ่งเลยนะพี่ๆน้องจอยโดนแล้วแหละ แต่น้องจอยไม่เห็นนะเอาแบบนี้เดี๋ยวน้องจอยเนี่ยถ้ามีโอกาสเนี่ย เราจะมาเป็นช่วงมืดนะเผื่อว่าจะได้เจอเป็นตัวเป็นตนนะพี่ๆนะ เนี่ย มันจะมีเสียงเด็ก ก็คือเสียงเด็กนะพี่ๆนะไม่รู้ว่าคนเดียวหรือเปล่า ดวงวิญญาณ เท่าที่ทราบมาเนี่ยก็คือมีการมาฝังศพเด็กแค่คนเดียวนะแต่ไม่รู้ว่ามันใช่คนเดียวกันไหม เดี๋ยวน้องจอยจะเดินทางกลับก่อนนะพี่ๆนะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยนั่นเสียงคนเสียงเด็กกรี๊ดด้วยพี่ๆถ้ามีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวน้องจอยจะได้มาพิสูจน์เป็นช่วงดึกๆนะเผื่อว่าจะเจอเป็นตัวเป็นตนนะพี่ๆนะตอนนี้น้องจอยเริ่มกลัวแล้วนะพี่ๆเพราะว่า ก็คือพูดเนี่ยไม่ เนี่ย เหมือนได้ยินเสียงคนเหมือนได้ยินเสียงเท้าด้วยนะพี่ๆเดี๋ยวน้องจอย โอ้ยน้องจอยไม่ไหวแล้วนะพี่ๆเดี๋ยวน้องจอยขออนุญาตเดินทางกลับก่อนนะพี่ๆเหมือนมันจะก็คือเริ่มหลอกหลอนน้องจอยแล้วนะพี่ๆนะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะพี่ๆ